ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตข้อมูลของรถมอเตอร์ไซค์โมเดลใหม่ล่าสุดจากทาง Yamaha นะครับนั่นก็คือตัว XSR 700 รุ่นปี 2022 ที่เพิ่งมีการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมา โดยเป็นการเปิดตัวหลังจากที่รุ่นพี่ของมันครับ XSR 900 ได้มีการปรับโฉมไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน โดยสำหรับข้อมูลในเบื้องต้นของเจ้า XSR 700 รุ่นใหม่ล่าสุดก็มีอยู่ว่าแม้มองโดยผิวเผินครับ มันอาจจะแทบไม่ได้มีความแตกต่างในเชิงภาพลักษณ์มากเท่าไหร่นักเมื่อเทียบกับ XSR 700 โฉมก่อน ไม่ว่าจะเป็นชุดเฟรมแบบโครงเหล็กถักถังน้ำมัน ครอบถัง เบาะนั่ง บังโคลนหลังและไฟท้าย แต่ในคราวนี้ครับ XSR 700 รุ่นปี 2022 จะมาพร้อมกับชุดโคมไฟหน้าแบบใหม่ที่แม้กรอบเนี่ยจะยังคงเป็นกรอบกลมเหมือนเดิม แต่หลอดด้านในจะเป็นหลอด LED เรียบร้อยแล้ว แม้แต่ตัวไฟเลี้ยวคู่หน้าและคู่หลังเองก็เป็นแบบหลอด LED ด้วยเช่นกัน ส่วนตัวเรือนไมล์หรือมาตรวัดเองเนี่ยแม้จะมี interface ที่เกือบจะคล้ายเดิม แต่ทาง Yamaha ก็ได้มีการปรับตำแหน่งในการติดตั้งใหม่นะครับ เพื่อให้ผู้ขี่เนี่ยสามารถมองมันได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนระบบกันสะเทือนหรือว่าโช้คหน้าหลังเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบเดิมกับ XSR 700 โฉมก่อนอีกนะครับ ไม่ได้มีการปรับไปใช้โช้คหน้าหัวกลับแต่อย่างใดเพียงแต่จะมีการปรับเซตค่าการทำงานต่างๆของโช้คหน้าหลังใหม่ก็เท่านั้นเพื่อให้ตัวรถมีการพลิกเลี้ยวที่ firm กระชับมากกว่าเดิม ตัวจานเบรกคู่หน้าเองก็มีการปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นเป็น 298 มิลลิเมตรชุดล้อเนี่ยจะยังคงเป็นล้อลายเดิม แต่มีการเปลี่ยนยาง OEM ที่ให้มาจาก Michelin Pilot Road 4 เป็น Michelin Road 5 ซึ่งทางทีมงานได้เคยรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้โดยเพื่อนสามารถย้อนฟังกันได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบน ส่วนเครื่องยนต์ของมันเองก็จะยังคงเป็นบล็อก CP2 ความจุเท่าเดิมอยู่ที่ 689 cc แต่ถูกปรับจูนใหม่ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 แล้วเรียบร้อย ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ตัวเลขกำลังสูงสุดเนี่ยลดลงจาก 74.8 PS ที่ 9,000 รอบต่อนาทีเหลือ 73.4 PS ที่ 8,750 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดเองก็ลดลงจาก 68 นิวตันเมตร เหลือ 67 นิวตันเมตรที่รอบเครื่องยนต์เท่ากันคือ 6,500 รอบต่อนาที แต่ทั้งนี้อัตราสิ้นเปลืองกลับดีขึ้นกว่าเดิมอีกเล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือจะขยับขึ้นมาเป็น 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร จากเดิม 23.2 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งอันที่จริงการปรับสเปคทางเทคนิคต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันกับตัว MT-07 รุ่นล่าสุดนั่นแหละนะครับ ซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูรีวิวตัว MT-07 ไปก่อน ผมเองก็เคยทำไว้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ลองคลิกที่ปุ่มตัว i อีกทีเพื่อย้อนดูกันได้ ทีนี้สำหรับตัว Yamaha XSR 700 รุ่นปี 2022 ก็จะมีเฉดสีให้ลูกค้าได้เลือกซื้อทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Historic White กับ Historic Black ซึ่งลายกราฟิกของมันเนี่ยจะเป็นลายที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรถมอเตอร์ไซค์ในตำนานของ Yamaha อย่างตัว RD 350 LC ส่วนราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการของมันในตอนนี้ยังไม่มีการเปิดตัวเลขออกมานะครับ แต่คาดว่าจะปรับเพิ่มขึ้นจากเดิมไม่มากเท่าไหร่นัก และถ้าเพื่อนๆคนไหนรอการมาของเจ้า XSR 700 คันนี้อยู่ ผมก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าคงไม่ได้เห็นในงาน Motor Expo 2021 ที่จะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ถึงนี้หรอกนะครับ เพราะโดยปกติแล้วทาง Yamaha ประเทศไทยมักจะมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์โมเดลใหม่ๆของพวกเขาในช่วงต้นปีถัดไปหลังจากที่มันได้ถูกเปิดตัวครั้งแรกในโลกช่วงปลายปีก่อนมากกว่า หรือว่าง่ายก็คือโอกาสที่เราจะได้เห็นตัว Yamaha XSR 700 รุ่นปี 2022 เป็นๆอย่างเร็วที่สุดนั้นก็จะต้องรอกันจนถึงช่วงงานมอเตอร์โชว์ปี 2022 นู่นเลย แต่ไม่แน่ว่าในระหว่างนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่น่าสนใจก็ได้ยังไงผมก็คงต้องขอฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival กันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ